สวัสดีค่ะ ทันสิตานะคะ หรือว่าเรียกว่าแพนก็ได้นะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็คือเสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะคะ เริ่มมีอาการปวดเข่านะคะ ปวดจนแบบแสบเลย แสบจนเดิน เวลาจะเดินขึ้นบันไดอะค่ะ ก็คือต้องแบบต้องยกเท้าตรงๆ ก็เลยสุดท้ายได้ไปหาคุณหมอนะคะ ก็คุณหมอว่าเกิดอาการกระดูกข้อต่อเสื่อม เหมือนน้ำในข้อเสื่อมค่ะ ก็เลยมีการขั้นตอนของการรักษาก็คือฉีดยาเนาะ ก็คือฉีดสามเข็ม อาทิตย์ละหนึ่งเข็มติดต่อกันก็คือดีขึ้น แล้วก็อยู่ได้ประมาณ สอง ปี ก็เริ่มมีอาการเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยไปหาหมอฉีดยาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในขณะนั้นก็คือมีการทานยาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องมีการรักษาเหมือนเป็นการกายภาพขานะคะมีท่าออกกำลังกายที่คุณหมอสอนมาเพื่อจะให้แบบว่าเหมือนกับขาเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรายังต้องอุ้มลูกเหมือนเดิม แล้วก็มีแบบต้องอุ้มลูกขึ้นบันดงบันไดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ แล้วพอหลังจากครั้งที่สองที่ไปฉีดเนี่ย ปรากฏว่ามันอยู่ได้แค่หกเดือน พอหกเดือนมันเหมือนมีอาการอีก ก็คืออาการเหมือนเดิมเป๊ะเลย เฮ้ยบอกว่าเฮ้ยมัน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 เร็วไป เพราะคุณหมอบอกแล้วว่ามันน่าจะอยู่ คือครั้งหนึ่งที่ฉีดมันต้องอยู่ได้มา สองถึงสาม ปี อาจจะครั้งแรกอยู่สองปี แต่ครั้งที่สองเนี่ยมันแค่หกเดือน มันก็คือปวดอีก ทำยังไงดีหนึ่งก็คือกลัวว่าต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ย เราบอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องเหมือนกับอยากจะลองหาอะไรมาเสริมนะคะ สุดท้ายก็เลยได้มาลองที่โอมิคอลลาเจน ก็ทานได้ประมาณ เริ่มต้นเลยประมาณเกือบสาม สามสี่วันนะคะ อาการมันมันเหมือนน้อยลง แต่ก็ยังเสียดๆอยู่อ่ะแต่ว่าอาการตอนแรกคือมันตึง คือต้องตึงขาถึงจะเดินได้ อันนี้คือคือแบบถึงจะขึ้นบันไดได้ อันนี้คือแบบว่าเออมันมันงอนิดนิดนึงแล้วคือไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บละ ผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือรู้สึกเออมันมันไม่เจ็บเราเดินได้ค่อนข้างจะปกติ แต่พอผ่านไปสามอาทิตย์เนี่ยเห็นชัดเจนมากว่าเอ้ยดีนะ แต่ว่าร่างกายเราก็คือไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือประมาณแปด แปดสิบ เก้าสิบ ก็ยังมีแบบเหมือนได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะทานโอมิคอลลาเจนต่อไปนะคะ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณนี่เลยโอมิคอลลาเจนนะคะ ที่ทำให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะแต่